ที่นี่ทุ่งบูรพา อำเภอเมืองอุบล จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ อยู่ที่ตำบลแจระแมนะคะ ทางไปจังหวัดยโสธร ออกจากตัวเมืองอุบลมาไม่เยอะนะคะ ประมาณไม่ถึง ยี่สิบ กิโลค่ะ อันนี้เป็นทางเข้าไปที่จะไปถ่ายรูปสวยๆกับดอกทานตะวัน sunflower นะคะ ช่วงนี้นะคะทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีได้ ปลูก ต้นทานตะวัน แล้วก็ออกดอกสวยงามในช่วงเดือน กุมภาพันธ์นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ช่วงวันแห่งความรักพอดีเลย สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะคะ ที่มาช่วงเช้าก็ยังบรรยากาศยังดีอยู่นะคะ ไม่ร้อนนะคะ เทศกาลชมทุ่งบูรพา เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ขออภัย ชมทุ่งทานตะวัน ทุ่งบูรพา สองพันยี่สิบหก มีซุ้มสวยๆมาให้เดินผ่าน นี่ถ่ายจาก ด้านบนนะคะ ยังไม่ได้เดินลงไปที่ ทุ่งดอกไม้ บริเวณรอบๆนะ สวยมากเลย เขาก็มีพร็อพมีจุดให้ถ่ายรูปเช็คอินต่างๆนะคะ สวยงามนะคะ อ๋อมีผึ้งมีแมลง พระอาทิตย์เพิ่งจะขึ้นได้ไม่กี่ชั่วโมงนะคะ นี่ก็ หลบแดดแล้วเหรอเธอ <laughs> นี่แมลงตอม เหมือนของปลอมเลยอะ <laughs> ถ้าไม่มีแมลงนี่เหมือนของปลอม มีแมลงมาตอม เกสรตอมดอกไม้ เยอะมากเลย กี่ กี่พันต้น สวยงามมากๆเลยนะคะ ถ้าใครอยู่ใกล้ๆนะคะ หรือตั้งใจมาก็ได้นะคะ ที่ ทุ่งบูรพา อำเภอเมืองอุบลราชธานีค่ะ อยู่ถนนตรง ริมถนนจะ มีประตูบอกว่าเป็นทางเข้าทุ่งบูรพานะคะ มีดอกไม้สวยๆ ปีละครั้งนะคะ กับเทศกาลที่จะชมทุ่งดอกทานตะวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ มีนักท่องเที่ยวนะคะ มีประชาชน มา บันทึกภาพสวยๆนะคะ ความทรงจำดีๆที่ ทุ่งทานตะวันนี้นะคะ อันนี้มาตอนเช้าก็มีหลายๆคนเลยนะคะ มา ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอลงสื่อโซเชียลต่างๆค่ะ มุมด้านบนนะคะ Bird Eye View ดูรอบๆ ทุ่งบูรพาค่ะ ดอกทานตะวัน ทุ่งทานตะวัน <laughs> สวยงาม บรรยากาศเช้าๆก็ดีงามมากเลยค่ะ ไม่ร้อนนะคะ มีลมเย็นๆด้วย ช่วงนี้ที่อุบลราชธานียังมีอากาศเย็นอยู่นะคะ มานี่หันหน้าไปทางพระอาทิตย์ทางนู้นแล้ว ดูบรรยากาศรอบๆทุ่งทานตะวันนะคะ โอ้ โอ้ดูสวยงาม ลมพัดเย็นๆ สบาย ต้นก็สวย ใบก็สวย ดอกก็สวยนะคะ ใส่ปุ๋ยอะไรเนี่ย สุดยอดมากเลยค่ะ อบจ.อุบลทำถึง สวยมาก ใบสวย ดอกสวย ฟ้าสวย ผึ้งก็สวย พร็อพสวยงาม ลมเย็นๆ สังเกตจากธงชาตินะคะ ปลิวไสว ลมเย็นเอื่อยๆ สวยงาม ปลูกได้สวยงามเป็นระเบียบ แล้วก็น่าจะบำรุงอย่างดีเลยค่ะ